โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
มีการทะเลาะวิวาทกัน
งานคืนสู่เหย้าชาวโคกลำพาน
ยังไงก็แล้วแต่นะก็ไม่ได้
เมื่อวันที่สิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ประมาทนะครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้า
ณ ลานวัดโคกลำพาน ตำบลโคกลำพาน อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยมีคุณสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีเขตหนึ่ง เป็นประธานในพิธี นางสาวนภาพรสมประสงค์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกลำพาน
ฝ่ายปกครองท้องที่โดยมีท่านกำนัน
ในนามประธานคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะกรรมการจัดงานในครั้งนี้ได้รายงานสรุปความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานคืนสู่เหย้าชาวโคกลำพานครั้งที่สองค่ำคืนนี้จะ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย แพทย์สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน กองทุน
วันนี้ก็ให้ผม
เกิดขึ้นไม่ได้หากไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกลำพานฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่นโดยมีอาจารย์วรวิทย์วงศ์สุวรรณอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดลพบุรี
ในฐานะที่ผมเป็น การทะเลาะวิวาทกัน ยังไงก็แล้วแต่นะก็ไม่ได้ ประมาทนะครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้า
คุณสดใสรุ่งโพธิ์ทองอดีตสมาชิกวุฒิสภา ดอกเตอร์รัฐพลธุระพันธ์ นายอำเภอเมืองลพบุรี พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ท้องถิ่น ท้องที่ คณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลโคกลำพาน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโคกลำพาน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกลำพาน ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านท้องถิ่น โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์สารวัตรกำนัน ฝ่ายรักษาความสงบ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน กองทุนบทบาทสตรี ภาคประชาชน ภาคเอกชน ตลอดจนประชาชนตำบลโคกลำพาน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกลำพานวิทยา พร้อมด้วยครูอาจารย์ ประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทีมงานศูนย์งอกงาม โดยคุณนิมิตเทียมมงคล มงคลโคกหนองนา โดยคุณสมเกียรตินนทวงศ์ นายธงชัยนิติกุลเทพหัสดินณอยุธยา นายกก่อตั้งสโมสรโรตารี่ราชพฤกษ์กรุงเทพ และคณะทำงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เขาพญาเดินธงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ได้เข้าร่วมงานอีกด้วย งานคืนสู่เหย้าชาวโคกลำพาน โดยครั้งแรกจัดขึ้นได้นำเงินส่วนหนึ่งที่เหลือจากการจัดงานมอบให้โรงเรียนโคกลำพานวิทยาเพื่อสนับสนุนค่าอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยครั้งที่สองนี้ได้จัดขึ้นในค่ำคืนนี้ทางคณะกรรมการผู้จัดงานได้นำเงินส่วนที่เหลือจากการจัดงานไปเป็นค่าใช้จ่ายในการถมดินและปรับภูมิทัศน์ของรพสตโคกลำพาน เนื่องจากสภาพพื้นที่ในรพสต วัดโคกลำพานปัจจุบันเป็นแอ่งพื้นที่ไม่เสมอกันเวลาช่วงฤดูฝนฝนจะตกฝนตกจะเกิดน้ำท่วมขังเป็นเวลานานเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลโคกลำพานได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนรพสตโคกลำพานสำหรับรพสตโคกลำพานนั้นได้รับการอุทิศที่ดินจากนางทองคำบุญชูส่งประชาชนหมู่ที่สี่ตำบลโคกลำพานเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน สามสิบสาม ตารางวา มูลค่า ห้าหมื่น บาทในสมัยนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก่อสร้างเป็นอาคารไม้หลังเก่า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก่อสร้างใหม่เป็นอาคารชั้นเดียวทดแทน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นาวาอากาศโทสันติและนางสมบุญฉ่ำพิรุณและนางสมบุญฉ่ำพิรุณได้สนับสนุนงบประมาณก่อสร้างต่อเติมอาคารชั้นล่างและที่จอดรถเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่ประชาชนชาวตำบลโคกลำพานและตำบลใกล้เคียงโดยมีผู้อำนวยการคนปัจจุบันชื่อและมีผู้อำนวยการคนปัจจุบันชื่อสรินนาเลี่ยมวิริยกุลนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน